สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมมานำเสนอแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษเช่นเคยเด้อครับผม ครับ เลขสี่ตัววิเศษครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันก็คือเข้าตัวเด่นนะครับผม ประกบคู่กันบ่มาครับผม สี่ตัววิเศษครับ สำหรับเลขดับปู่ครับ เลขดับปู่ก็เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เก้ามาเชียร์นำมาเสนอนี่บ่แม่นน้อยๆคลิป บ่แม่นน้อยๆงวดนะครับผม ครับ ดับอยู่ตลอดครับพี่น้อง เลขตัวเดียวดับบนล่างเลยครับผม ครับ ว่างหันปู่ดับ 3 ครับผม 3 ก็ถือว่าดังเลยครับผม ช่วงโค้งสุดท้ายนี่มีติด 3 หลายเซียนอยู่ครับผม ก็คือปู่ดับ 3 ว่างหันครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ดับตัวใดครับผม พร้อมกับเลขสี่ตัววิเศษครับ จะเข้าไหมครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เข้าสามตัวงวดออก 392 แล้วมาหลุดงวดเมื่อกี้นะครับผม ครับ ยังบ่ต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เชื่อว่าจะเดินยาวอยู่หรอกครับผม งวดนี้ก็สิเข้าครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับเลขไม่น่าลงทุนของปู่ได้ครับผม ปู่ศรีสะเกษครับ สำหรับเลขล่างปู่กับเข้าหลักหน่วยอยู่ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยปู่ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับ หลักหน่วยปู่ได้ 1 ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษ เก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ เก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เจริญพร เจริญพร
ครับปู่ สำหรับเลขสี่ตัววิเศษ เข้าตัวเด่นเนาะปู่ ประกบคู่
ไม่มา ตัวเด่น
ครับ ประกบคู่
มันบ่เข้าเด้ ไปไหนนี่
ครับ
ไปทั่วทีปเลยเดี๋ยวนี้
มันบ่ค่อยนิ่งเนาะปู่
มันบ่นิ่งยังหวะ มันไปทั่วทีปเลย
แต่ว่าก็สิเอาคือเก่าเด้อปู่ เลขมีที่มากันเนาะปู่เนาะ น่าจะมี 64 62 ครับผม
เออ 61 62 ครับ มันไปเป็น 91 9 อันได้จังไดยังวะ
ครับผม ก็ที่ว่าเห็นคักๆก็คือเลขดับปู่นี่แหละครับผม ครับ สุดยอดอีหลีปู่
เลขดับนี่อยู่ อยู่
แม่น กับเลขสูตรล่างของปู่นะครับผม เลขถือว่าหลักหน่วยมาอยู่ ครับ หลักหน่วยปู่เดิน เอาปู่ คลิปนี้ก็จะมาตามคือเก่าแล้วครับผม สี่ตัววิเศษครับผม สี่ตัววิเศษ 16 กค 68
สี่ตัววิเศษนี่ หลัก ไอ้มันมี3กับ4
3กับ4
ตัวประกบมันนี่9กับ0
9กับ0
มี93
93
94
94
03
03
04
04 กัน
กัน43ตัวเดียว
กัน43 09บ่ได้กันครับผม
บ่เอาหรอก
กัน 43
09หรือแต่ว่าขยันเด้อ9กับ0 ขยันเอา 43นะ
<laughs> 9กับ 0ครับผม ครับผม เลขดับบนงวดเลขดับบนล่างหลักร้อยไปได้
นับบนล่าง10หน่วย 8
ดั บ10หน่วยบนล่างงวดนี้8ครับผม ไม่น่าลงทุนมากกะเอาแต่ว่าตั้งแต่ปูไหมานี่ยัง ไม่พลาดได้ครับผม ครับ บ่เกี่ยวกับหลักร้อยได้ครับผม ครับ เดินดีมากเอาอยู่ครับผม
เอาอยู่10หน่วยนี่อยู่ตลอดละ
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยนี่ไปได้ยังว่ามันไปได้หลักร้อยแต่ว่า10กับหน่วยนี่
นะปู ครับ
อยู่13งวดอ่ะเนี่ยตามไล่เบิ่งนี่13งวดติดเด้นี่
ครับปู สำหรับ ตอนนี้เร่งๆไว้ไปปูครับผม สอบส่วนตัวนี่
สอบส่วนตัวนี่ ว่ามันไอ้ ตัวที่ติด4
ติด4เนาะปู
มี94 04น่ะ
94 04 43 ครับผม
ติด 4
คือเลขที่ ติด4 3490เอา มาบางหันรุดงวดนี้ให้เขาจัก3ตัวคือเก่าเนาะพอเนาะปูคือสิดีเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> รุดไปแล้วกลับขึ้นมาเข่า3ตัวคือยังงวด392คือจะดีครับพี่น้องครับ
เลขล่างเนี่ยลงคลิปใหม่เนาะ
เลขล่างรอปูทบทวนอีกก้อนก็ได้ครับผม ครับ ปูทบทวนก็
เก็บว่าย้อน
มื้อนี้กับหัวก็วันที่
มือสองมือได้มือสองสามมือนี่ก็ได้
2ครับ เลขที่มากก็จะเอาคือเก่านะปู
ที่ถามเพิ่นให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ เพราะว่าบางท่านเพิ่นอาจสิเอาไปเล่น62แล้วเอาหลักร้อย4ใส่จังซี่ก็มีนะครับผม เพราะว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดครับพี่น้องเนาะเลข
แม่นแม่นแม่น
ครับ ก็สิได้ตรวจไป นี่แหละครับผมเลขของปู เป็นยังไงปูอากาศทั้งพุ่นครับผม
เดี๋ยวนี้ฝนบ่มา3 มื้อแล้ว
โอ้บ่มา3มื้อแล้ว
บ่มา3 มื้อพอสิได้ ให้ลูกหลานได้ดำนาแน่
เอ้า
ไปหว่านข้าวแน่ บ่ทันได้หว่านข้าวเด้
โอ้ ครับผม
ท่วม
ท่านได้หว่านข้าว
เออ มันก็บ่ได้ถอน เน่าหมด
เอ้า เอาปู่ ข้าวบ่ทันได้หว่านกันติครับ
บ่ ไอ้บางคนเขาก็หว่านนี่ล่ะ อ๋อ แต่ว่าไอ้ลูก
ลูกหลาน
ลูกชายปู่นะ บ่ทันได้เฮ็ด เออ มันก็บ่ได้ถอน ถิ่มไป 30 40 50 ไร่พุ้นละมั้ง
เอ้า บ่มีคนซอยบ่ปู่
บ่ มันท่วมเลยนะ มันเน่าเลย ท่วม มันตกเป็นอาทิตย์เนาะ มันท่วมเลย
โอ้
ท่วมเลย แล้วก็คนก็บ่มีนำ หมอก็อยู่สองคนกับเมียนะ
โอ้ หลายไร่อยู่ตัวนี้
ปลูกไปประมาณ 50 60 ไร่นี่มั้ง
ก็เสียดายเนาะปู่
เออ เป็นตาเสียดาย แต่ก็บ่มีราคาดอกปีนี้
ครับ
โลละบาท
โอ้ย <laughs> แม่นอยู่บ่ปู่ ขึ้นหน่อย
เออ มันในโลละบาท บ่มีราคา
ครับผม ได้เฮ็ดยางอยู่บ่ปู่
บ่ได้ปลูก มันเพราะมันเป็นที่นา มันต่ำนะ มันมีน้ำ
ครับผม
ก็
เอา
เฮ็ดแต่นากับมันนานี่ละ
ครับผม เออ นากับมัน สำหรับคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับปู่บัดนี้
เจริญพร เจริญพร
สาธุปู่ กราบนมัสการครับ
คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม เลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะ สี่ตัววิเศษครับ งวดนี้ 16 กรกฎาคม 68 ได้ 3 กับ 4 ประกบ 9 กับ 0 นะครับผม หรือว่า 3490 ครับพี่น้องเนาะ เลขสี่ตัวนี้ครับ ปู่ให้เป็นบนล่างนะครับผม ก็จะมี 93 94 03 04 ครับผม กัน 43 ครับ อีกตัวหนึ่งปู่บ่ได้ประกบก็คือ 09 นะครับผม ครับ กัน 43 เอา เลขไม่น่าลงทุนที่พี่น้องเอฟซีครับ รอคอยครับผม ดับ 10 หน่วยบนล่าง งวดนี้ดับ 8 ได้ครับผม งวดว่าหันดับ 3 ครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งครับ ระวังให้ดีครับผม สี่ตัววิเศษ เผลอบ่ได้เด้อครับผม ครับ สำหรับเลขของ พ.ส. อุบลครับผม รอก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเก้ามาเชียร์จะมานำเสนอครับ รวมไปถึงอีกหลายๆ เซียนครับพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีมาครบบนล่างเนี่ยครับผม น่าสนใจมากครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามาตัดมาวิ่น มาวิ่นมาตัดกันครับผม ว่าจะมาทิศทางใดครับพี่น้องเนาะ ซอยกันเบิ่งครับ เอาอีกหลายๆ เซียนเด้อครับผม ก็เก้ามาเชียร์ก็สินำเสนอเช่นเคยครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม 16 กรกฎาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ